ครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องชนะจนนะครับ โดยผมโอชนะจนนั่นเองนะครับ หลายคนก็ติดตามมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้ติดตามใหม่และก็ผู้ติดตามเก่านะครับ สำหรับช่องนำเสนอวัตถุมงคลเล็กๆนะครับ ที่นำเอาพระเครื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ มาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้เช่าหาบูชากันได้อย่างสบายใจนะครับ รับประกันแท้ตามหลักสากลนะครับ โดยผมโอชนะจนนั่นเอง วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเข้ามานะครับ เข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เนื่องด้วยไม่ได้ทำคลิปมานะครับ 2-3 วันแล้วก็จะมาอัปเดตวัตถุมงคลที่เข้ามาวันนี้นะครับ ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลหลักๆของหลวงปู่เลยนะครับ สำหรับวันนี้จะมีรายการไหนบ้างนะครับ ไม่ทำให้เสียเวลานะครับ ก็จะนำพาทุกคนทุกท่านไปรับชมภายในคลิปได้เลยนะครับ รายการแรกเลยวันนี้นะครับ ยินดีนำเสนอมากนะครับ รายการที่นำมาแบ่งปันวันนี้ก็คือสมเด็จนะครับ นี่ เทวานิมิต พุทธาภิเษกพระธาตุพนมนั่นเองนะครับ เป็นพระสมเด็จเทวานิมิตนะครับ ที่สร้างในวาระและก็พิธีปลุกเสกมวลสารเดียวกันกับสมเด็จศิลาแลงนะครับ เรียกได้ว่าใช้แทนสมเด็จศิลาแลงได้เลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ นี่ ที่งดงามและก็เข้มขลังเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยสูงมากนะครับ มีมาแบ่งปันสององค์นะครับ ค่อนข้างหายากมากนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเลย แต่ละองค์นี้คัดสวยๆนะครับ คัดสวยทุกองค์เลยก็ว่าได้สำหรับสมเด็จเทวานิมิตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ เป็นพระผงนะครับ ต้องการแกะนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม นี่ มานะครับ เอามาให้ชมสวยๆทั้งสององค์เลยนะครับ สำหรับสมเด็จเทวานิมิตที่นำมาให้ชมวันนี้นะครับผม นี่มีทั้งสิ้นอยู่สององค์นะครับ นี่ขอบปิ้นๆแบบนี้นะครับ ผิวแห้งๆแบบนี้รับประกันแท้ให้ 100% นะครับ นี่ เลข 8920 นะครับ แล้วก็อีกองค์เนี่ย 3016 นะครับ นี่ ให้ทุกคนชมความงดงาม นี่ ผิวแห้งๆนะครับ กระจายอยู่ทั่วองค์เนี่ยก็จะเป็นเม็ดผงพุทธคุณสีขาวๆแบบนี้นะครับ เนื้อเนี่ยแท้ดูง่ายสบายตามาก นี่นะครับ ขอบปิ้นๆแบบนี้ มีกล่องเดิมครบจากวัดนะครับ นี่ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ผู้มากด้วยศรัทธานะครับ นี่ บูชานำไปนะครับ ค้ำคูณนะครับ นี่ มีมาแบ่งปัน 2 องค์นะครับ องค์ละ 1,900 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ สำหรับสมเด็จเทวานิมิตนะครับผม รายการถัดไปนะครับ พูดถึงสมเด็จนี่ก็ต้องสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ กระแสตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับ เป็นวัตถุมงคลหลักๆ ขององค์หลวงปู่นะครับ รายการนี่เป็นนะครับ ผิวนี่นะครับ เป็นลายรุ้งแบบนี้นะครับ ฝังตะกรุดทองคำ ฝังจีวรของหลวงปู่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นเนื้อหามวลสารของหลวงปู่นะครับ นี่จะสร้างตามดำริของหลวงปู่เลยนะครับ นี่เป็นรายการที่ 4 ที่ 5 นะครับผม มีมาแบ่งปัน 2 องค์นะครับ เอาองค์ละ 1,500 บาทนะครับ ผิวสวยๆ แบบนี้นะครับ ตะกรุดทองคำแบบนี้นะครับผม นี่รายการยอดนิยม แล้วก็เป็นรายการที่ประสบการณ์นะครับ รายการนี้นะครับผม มีอยู่ 2 องค์ องค์ละ 1,500 นะครับ ส่วนรายการที่ 6 นะครับ นี่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ดินดำ แล้วก็คลุกผงว่านจินดามณีนะครับ นี่คลุกผงยาจินดามณีนะครับ แล้วก็ฝังพลอยนะครับ นี่แต่ละองค์ก็จะมีพลอยเสกติดแบบนี้ สีดำทะมึน ดูเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับผม นี่วันนี้นำมาแบ่งปัน เอาองค์ละ 1,000 ถ้วนนะครับ รวมค่าเดินทางแล้วนะครับ พระสมเด็จเนี่ยถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับ นี่พระสมเด็จหลวงปู่เนี่ยนิยมทุกรุ่นทุกองค์นะครับ ทุกรายการนะครับ ถ้าพูดถึงพระสมเด็จของหลวงปู่ รายการถัดไปนะครับ มาชม เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่พายผกาทิพย์ ปลุกเสกในยุคต้นๆ เลยนะครับ สวนสงแกเปะนี่ปี 2563 นะครับ นี่ขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเนื้อนะครับ นี่วันนี้ได้เนื้อสีแดง นี่ทาบอลมาแบบนี้นะครับ มาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับ เป็นขุนแผนอีกหนึ่งรุ่นที่หาค่อนข้างยากนะครับ สร้างปีลึกมากนะครับ นี่ใช้แทนขุนแผนปลาไหลเผือกได้เลยนะครับ จริงๆ รุ่นนี้นี่ออกก่อนขุนแผนปลาไหลเผือกหลายปีมากนะครับ นี่เป็นรุ่นแรกๆ เลย เลข 190 ด้านหลังเนี่ยที่สำคัญเลยก็จะเป็นตาประทับแบบนี้ ตาประทับอัฐบริขาร เห็นไหมครับ นี่ตาประทับอัฐบริขาร นี่เป็นขุนแผนพายผกาทิพย์นะครับ ลักษณะก็เหมือนขุนแผนนะครับ นี่เป็นรูปพระพุทธนั่งในซุ้มเรือนแก้วนะครับ ฐานกลีบบัวนะครับ แล้วก็มีเหมือนกุมารนะครับ นั่งพนมมืออยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ สวยๆ เลยนะครับ นี่มีบอลทองกระจายอยู่ทั่วองค์พระแบบนี้นะครับ นี่ขุนแผนพายผกาทิพย์นะครับ นำมาแบ่งปันมีเพียงแค่องค์เดียว เอาราคา 950 บาทนะครับ พร้อมค่าเดินทาง มีกล่องเดิมครบจากวัด รับประกันแท้ให้ 100% นะครับ ตามหลักสากลนี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารก็จะนะครับ แก่มวลสาร มีเนื้อหามวลสารเยอะแยะมากนะครับ อยู่ด้านในนะครับ มีเหมือนพลอยเสก หลากสีกระจายอยู่ทั่วองค์พระแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์นะครับผม รายการถัดไปนะครับ มาชมนี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด นี่หล่อโบราณนะครับ มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์นะครับ เขาเรียกว่าหล่อเบตงนะครับ หลวงปู่ทวดเขาวง ก็คือวัดพระธาตุหมื่นหินนั่นเอง เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีการสร้างเนี่ย เนื้อเนี่ยเห็นมีเพียงแค่เนื้อเดียวนี้นะครับ เนื้ออื่นเนี่ยไม่ทราบว่ามีการจัดสร้างหรือเปล่านะครับ นี่เป็นรูปหลวงปู่ทวดแบบนี้ นี่ครับ ด้านหลังใต้ฐานเนี่ยก็จะต่อโค้ดเขาวง แล้วก็ต่อโค้ด สล 551 ถือว่าเป็นพระหลักออกจากวัดนี่พระธาตุหมื่นหินนะครับ มีในทำเนียบรุ่น ทำเนียบวัตถุมงคลการจัดสร้างของหลวงปู่ ชัดเจนแน่นอน 100% นะครับ หลวงปู่ทวดรูปหล่อลอยองค์แบบนี้นะครับ หลวงปู่ทวดนี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ หนึ่งบ่มีสอง เรื่องนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย ขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ย ว่ากันว่าถ้ามีองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยแขวนคอไปเนี่ยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ไปได้กลับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไปได้กลับได้แน่นอน นี่ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งองค์นะครับ เอาองค์ละ 950 บาทแล้วกันนะครับผม องค์ละ 950 บาทนะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเขาวงนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเหมือนกันกับหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ มีเลข run number มีโค้ดชัดเจนนะครับผม วันนี้ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับผม รายการถัดไปวันนี้นะครับ มาชมเหรียญจงเจริญนะครับ เนื้อนวโลหะ นี่แม้กระทั่งกล่องนี้ก็มีอักขระพระคาถานะครับ อันนี้นี่เป็นพระคาถาอิติปิโสนะครับ อิติปิโสเหรียญเตี้ยนะครับ นี่ลงอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ เมนาพุทธตังโสอินะครับ นี่เป็นพระคาถาที่องค์หลวงปู่เนี่ยท่านนะครับเขียนให้ผู้สร้างเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นตำรับดั้งเดิมจริงๆ พระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่มีการใช้กันมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ แต่ที่เราทราบประวัติเนี่ยก็คือในครั้งที่ เสด็จพ่อร.5นะครับ ท่านเสด็จประพาสยุโรปนะครับ ท่านก็ไปสักการะไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็เลยมอบพระคาถานี้ให้เป็นพระคาถาที่ คุ้มครองป้องกันอันตรายนะครับ เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ มีทั้งเมตตา มีทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยสบายใจหายห่วงแน่นอน นะครับผม แล้วก็มีการนะครับครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์นะครับ ใช้ ลงในหลังวัตถุมงคลลงในตะกรุดนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งองค์หลวงปู่ท่านก็เลือกพระคาถาบทนี้ให้ลงในหลังเหรียญนี้เช่นกันนี่ ที่ระลึกกฐิน67นะครับ เลข run number เนี่ย1431นะครับเป็นอันนี้นี่เป็นพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับ เหรียญจงเจริญจะมี2พิมพ์นะครับ ลักษณะก็คล้ายคลึงกัน นะครับอันนี้นี่เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่งดงามสวยงามมากเหรียญจงเจริญนะครับนี่ มีโค้ดชัดเจนเป็นเนื้อนวะนะครับนวโลหะรวม แร่ธาตุโลหะทั้ง9ชนิดนะครับ ถึงเรียกว่านวโลหะ นี่นะครับสีผิวสวยๆเข้มขลังดูดุดันแบบนี้เลยนะครับ ผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้บูชากันเอาราคาเอาเบาแสนเบาเลยเอา 1,900 ถ้วนนะครับ ผมสำหรับ เนื้อนวโลหะเหรียญจงเจริญนะครับ ผม 1,900 ถ้วนนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยก็อยู่ระหว่าง 1,600 1,700 อยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าราคาเบาๆเลย นะครับ รายการถัดไปมาชม นี่นะครับ พระปิดตา เนี่ยรุ่น มหาเศรษฐี 78 นะครับนี่มุทิตาสักการะอายุธนมงคล นะครับ 78 ปี นะครับ ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในปี 65 นะครับนี่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปร่วมพิธีเช่นกันนะครับโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มาร่วม แสดงมุทิตาจิตกับองค์หลวงปู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เนี่ยท่านก็นะครับใช้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ แจกทานนะครับนี่เรียกว่ารุ่นวัดแตกครั้งแรกๆเลยนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางไปร่วมงานอย่าง คับคั่งมากหน้าหลายตาทั่วทุกสารทิศเลย เป็นเรียกได้ว่ารุ่นวัดแตก ครั้งแรกเลยนะครับนี่ เป็นครั้งที่สายทานญาติโยมเนี่ยโอ้โหนะครับหลั่งไหลมาที่ธรรมอุทยาน แล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ออกที่ธรรมอุทยานเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่เนี่ยท่านย้ายมานะครับเรียกได้ว่าย้ายมาจากสวนสงฆ์แล้วก็มา จำพรรษามาพำนักนะครับ มาสถิตณธรรมอุทยานเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเลย แล้วก็มีการสร้างวัตถุมงคลนะครับเนี่ยถึงเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนิยมเลย อันนี้นี่ก็คือเนื้อ อันนี้นี่คือเนื้อมหาไม้มงคลนะครับนี่เนื้อมหาไม้มงคล ด้านหลังนี่ก็คือยันสุกิตติมานะครับ ที่ลงในหลังพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับเขาเรียกว่ายันมหาเมตตาใหญ่นี่นะครับ รุ่นแรกธรรมอุทยาน แม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็ใช้รุ่นนี้นะครับนี่มีวัตถุมงคลที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่อันนี้คือองค์ที่บางครั้งนี่ผมก็นำมาอาราธนานะครับ ขึ้นคอเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์ที่ผมเก็บไว้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ เอาไป เก็บไว้ไหนแล้วนะครับ ผมเนื่องจากว่าวัตถุมงคลก็มีค่อนข้างเยอะนะครับนำไปเก็บ ใส่กล่องไว้แล้วนะครับ อีกหนึ่งองค์เป็นของแฟนผมนะครับ ที่ไปร่วมงานวันนั้นนะครับ ได้มาเป็นเลข2 3 4ด้วยโอ้ดวงดีมากนะครับนี่ วันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์ นะครับ เอาราคาปกติเนี่ยผมเปิดอยู่ 2,500 2,600นะครับ องค์นี้เนี่ยเอาราคาพิเศษเลย 2,200 บาทนะครับนี่ ดู นะครับดูพลอยเสกนะครับพลอยเสกนี่เป็นมรกตนะครับ เม็ดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ นี่เอาราคา 2,200 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาจัมโบ้ นี่คือจัมโบ้ที่เป็นมาตรฐานที่สุดออกจากวัดโดยตรงเลยนะครับนี่ปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่รุ่นนี้ รายการถัดไปมาชม นะครับ มาชมรายการยอดนิยมอีกหนึ่งรายการนะครับ วันนี้นี่มีวัตถุมงคลไม่เยอะแต่มีแต่รุ่นยอดนิยมทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้นี่เป็นพระผงเศรษฐีเหนือดวงไหว้ครู66นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนี่ นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเป็นเนื้อจินดามณี นะครับ จัดสร้างโดยคุณชนวุฒินะครับ หรือว่าอาจารย์ลิงนั่นเองนะครับ เป็นเนื้อจินดามณี ถือว่าเป็นเนื้อยอดนิยมสุดเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาโหตอนพลิกๆแรงๆเนี่ยต้องมี 4,000 5,000นะครับนี่ เป็นเนื้อจินดามณี นะครับ เป็นเนื้อนิยมหายาก นี่ นะครับ เป็นผ้าผง เศรษฐีเหนือดวง นะครับ ด้านเป็นรูปหลวงปู่นะครับ แก่ว่านมากนะครับ รุ่นนี้ผสมว่านเยอะ พระนี่มีความหดตัวสูงมากนะครับ เหมือนกันกับ พระปิดตาเหนือดวงเนื้อจินดามณีเลยนะครับ พระเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความหดตัว เนื่องจากว่าผสมว่านผสม มวลสารเยอะนะครับนี่ด้านบนมีพระคาถา นี่นะมะอะอุนะครับ จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับนี่พระจริงต้องหนาๆแบบนี้นะครับ มีขอปิ้น นี่ชัดเจนนะครับ พิธีไหว้ครูปี 66 นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันเหนือดวงเป็นยันดวงเศรษฐีนะครับ ขออภัยไม่ใช่ยันเหนือดวงนะครับ เป็นยัน ดวงเศรษฐีที่ลงในพระผงดวงเศรษฐีนั่นเอง สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่ ลงลัคนาราศีเรือนการเงินของคนนะครับ บริหารการเงินดวง ค้าขายเจริญในหน้าที่การงาน เรียกได้ว่า เอาดวงของคนที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยมาไว้ในหลังวัตถุมงคลรุ่นนี้เลย อุปเทศในการใช้นี่ก็คือลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้นี่ก็เหมือนกับ เกิดลัคนาราศีนี้บูชาดวงดวงนี้จะได้เกิดความเฮงความรวยนั่นเอง นี่นะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันนะครับ เอาราคาเอา 2,200 บาทนะครับ พระผงเศรษฐีเหนือดวงนะครับ เป็นทั้งเศรษฐีทั้งอยู่เหนือดวงนะครับ รุ่นนี้ยังจะมาสุดๆจริงๆ เนื้อจินดามณีนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม รายการถัดไปมาชม ไหว้ครู 66 อีกหนึ่งวัตถุมงคล ยอดนิยมนะครับ ในพิธีไหว้ครูก็คือหัวใจเจ็ดตำนานนั่นเอง นี่เนื้อชนวนสอดไส้นวโลหะนะครับ เป็นงานหน้ากากนวะด้วย แล้วก็สอดไส้นวะ รุ่นนี้เนี่ยโหผู้สร้างพิถีพิถันมาก สร้างยากนะครับนี่ ดูนะครับ เป็นงานสอดไส้แบบนี้ แล้วก็มีหน้ากากเลข 853 นะครับ นี่คือวัตถุมงคลยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ ด้านหลัง ยันนะครับ เป็นยัน หัวใจเจ็ดตำนานที่หลวงปู่เนี่ยท่านเมตตาผูกขึ้นมานะครับผูกขึ้นมาลงอักขระคาถาให้นะครับ เรียกได้ว่ามีเพียงแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวที่ลงหัวใจเจ็ดตำนาน นะครับนี่เห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นงานสอดไส้แบบนี้นะครับ เป็นลักษณะสอดไส้ เป็นเนื้อชนวนสอดไส้นวะนะครับผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนที่สนใจเอาราคาเอา 3,500 บาทพร้อมค่าเดินทาง นะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่งดงามแล้วก็เข้มขลังมากนะครับสำหรับ หัวใจเจ็ดตำนานนะครับ รายการถัดมานะครับมีพี่ๆเพื่อนๆสอบถามมาเยอะเหลือเกิน นะครับ แสนแก้วมณีโชติหรือว่าเหรียญหลังปลาฉลามนะครับ ประสบการณ์เนี่ยสูงมากแม้กระทั่งแคล้วคลาดนะครับ เหนียวนะครับรุ่นนี้ ไม่ว่าจะอุบัติเหตุรถยนต์หรือว่า นะครับ อุบัติเหตุอย่างอื่นเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยประสบการณ์สูงมากนะครับ เป็นรุ่นแรกๆเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่า เป็นรุ่นใหม่แต่ประสบการณ์เนี่ยสูงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อนวะโบราณนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับแต่จริงๆเนี่ยเป็นเนื้อนวะโบราณ นะครับ ซึ่งในรายการจัดสร้างเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งว่าเป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญปั๊มนะครับ แต่ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนเหรียญหล่อมาก ดูเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารนี่เรียกได้ว่าสุดๆเลย นะครับ นี่เป็นนวะโบราณนะครับ นี่นะครับ ดูเข้มขลังมากนะครับ นี่มีรูปหลวงปู่ ด้านล่างเป็นริบบิ้น รุ่นนี้สังฆาฏิหลวงปู่เนี่ยทำสวยมากนะครับ ลงทั้งโอวาทธรรมแล้วก็พระคาถาของหลวงปู่เลย ด้านหลังก็คือพิเศษเลย ยันต์ปลาฉลามทุกองค์เนี่ย ทุกรายการจะต้องมีจีวรของหลวงปู่ จีวรที่หลวงปู่เคยครองนะครับ เลข 1086 ยันต์ปลาฉลามเนี่ยนะครับ หลวงปู่ท่านสักไว้ที่ต้นแขนของท่านนะครับ โดยคนที่สักให้ก็คือพระอาจารย์สมานนะครับ นี่วัดสันติวิหารนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทั้งสัทธิวิหาริกของหลวงปู่ แล้วก็เป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงปู่ด้วย เป็นทั้งอาจารย์ของหลวงปู่นะครับ หลายๆ วิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนกับพระอาจารย์สมานนะครับ ซึ่งพระอาจารย์สมานนี่ก็ถือว่าเป็นเกจินะครับ ครูบาอาจารย์ที่เก่งมากนะครับ แต่เสียดายท่านละสังขารในวัยนะครับ ท่านมรณภาพไวนิดหนึ่งนะครับ คนหลังๆ เนี่ยก็เลยไม่ค่อยรู้จักท่านนะครับผม นี่เป็นเหรียญหลังปลาฉลามนะครับ นะครับ มีทั้งตัวเสี้ยนทั้งยันต์เหนือดวง ลักษณะพิเศษของเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็คือรอบนอกนะครับ เป็นยันต์ในพระคาถายันต์เหนือดวงนะครับ เพียงแต่มาลงในลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยยันต์เหนือดวงที่เราคุ้นตาชินกันนะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็คือเป็นลักษณะของยันต์แถวนะครับ ยันต์สี่แถวนะครับ อันนี้เนี่ยนำมาลงในลักษณะล้อมรอบเป็นกำแพงแก้วแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็รอบลึกเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นยันต์ตัวเสี้ยน ซึ่งตามความเชื่อโบราณเนี่ยว่ากันว่าคนเราเนี่ยต่อให้ประพฤติผิดแค่ไหนก็ตาม ไม่รักษาศีลนะครับ เกกมะเลกเกเรทำชั่วทำเลวแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้ามีตัวเสี้ยนเนี่ยนะครับ ถ้าสักตัวเสี้ยนบนร่างกายเนี่ยสามตัวนะครับ เรียกได้ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ นี่คือยันต์ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกอุกนะครับ ในแดนอีสานเลยก็ว่าได้ หลายคนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ที่คนปัจจุบันนี้เนี่ยน้อยน้อยมากนะครับ ที่รู้ความหมายของยันต์ตัวเสี้ยนนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนหลายท่านเนี่ยก็ไปทำการถอดทำการอ่านจริงๆ เนี่ยไม่สามารถอ่านได้นะครับ ตัวเสี้ยนเนี่ย เพราะแต่ละตัวเนี่ยมันยันต์สำเร็จเหมือนตัวเถาะตัวนะ นะเศรษฐีนะ ทรงแผ่นดินนะอะไรต่างๆ นะครับ ไม่ได้สามารถอ่านออกมาเป็นภาษาได้นะครับ เพียงแต่เป็นยันต์เขาเรียกว่ายันต์สำเร็จนั่นเองนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอา 2,100 นะครับ นี่สำหรับเนื้อนวะโบราณนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเนื้อสวยๆ เลยมาแบ่งปันนะครับ มีกล่องเดิมครบเช่นกันนะครับ นั่นก็คือเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงบริสุทธิ์ สวยสวยแบบนี้เลย นี่จีวรก็ยังเหลืออยู่นะครับ ในกล่อง นี่สำหรับรุ่นนี้ สวยๆ เลย ไร้มลทินเลย องค์นี้เรียกได้ว่ายังไม่โดนอากาศเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ ดูความงดงามงดงามจริงๆนะครับผมนี่ด้านหลัง ทั้งโค้ดทั้ง run number ชัดเจนนะครับ สวยไร้มลทินจริงๆเลข 1030 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงบริสุทธิ์แบบนี้ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันเอาราคาเอา 1,800 บาทแล้วกันนะครับผมสำหรับ นี่ มี2เหรียญ2เนื้อนะครับ วันนี้เข้ามา แล้วแต่ความชอบนะครับ พิจารณาให้ชอบแล้วค่อยทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับผม รายการถัดไปก็ผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญแสนแก้วมณีโชติ รายการถัดไปนะครับมาในกล่องแบบนี้นะครับ กล่องเดิมเนี่ยน่าจะทำหายนะครับ เจ้าของเดิมเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเสริมบารมี นี่เหรียญเสริมบารมีเนื้อทองฝาบาทนะครับ ไม่มีกล่องนะครับ รายการนี้ นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนได้บูชากัน นะครับโอ้โหเลข3654นะครับเป็นเลขเรียงสลับแบบนี้เลย นะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นยันนี่ยันเหมือนยันเหนือดวงนะครับนี่เป็นยันเหนือดวงเหรียญรุ่นนี้เนี่ยหลวงปู่ใช้ทำน้ำมนต์บ่อยมากนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเสริมบารมี นี่ ด้านหน้าก็เป็นองค์หลวงปู่แบบนี้นะครับ ไม่มีกล่องนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคา750 บาทแล้วกันนะครับ นี่เหรียญเสริมบารมีของหลวงปู่นะครับ รายการ นะครับ วันนี้ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ผมรายการถัดไปเนี่ยเป็นเหรียญ นี่ นะครับ รายการถัดไปเป็นเหรียญหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดง นี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆได้บูชากันนะครับเหรียญหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์ พิมพ์หันข้างหลวงปู่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ที่สร้างเหรียญหันข้างให้ลูกศิษย์ลูกหานิยมทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ซึ่งน้อยนักนะครับครูบาอาจารย์ที่แต่ก่อนเนี่ยสร้างเหรียญหันข้างนะลูกศิษย์เนี่ยนิยม นะครับนี่วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคา เอา 1,300 บาทแล้วกันนะครับ ผมราคานี้เบาๆเลยนะครับผม รายการถัดไปเหรียญชนะจนนี่อยากชนะจน อยากร่ำรวยนะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ชนะจนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ เนื้อทองแดงผิวลุ้งแบบนี้นะครับจมูกสวยๆผิวเดิมๆพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอา 1,250 บาทแล้วกันนะครับ รวมค่าเดินทางแล้ว สวยๆจริงๆ รุ่นนี้นำไปเลี่ยมแล้วสวยมากนะครับผม นะครับรายการถัดไปมาชมของ พระอาจารย์ต้อมประภัสโรนะครับครูบาอาจารย์ ที่ วัดท่าสะแบงนะครับลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีพระปิตาเจริญยศรวยไม่ยั้งมีเป็นแค่2รายการนี้นะครับ อันนี้นี่เป็นรายการเนื้อโคตรมวลสารหรือว่าเนื้อก้นครกนั่นเอง ด้านหลังนี่ก็จะฝัง นี่ ฝังเม็ดยาแบบนี้ นะครับ หายากนะครับ เป็นรายการยอดนิยมเลยนะครับนี่วันนี้ผมโอชนะจนนำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆบูชากันองค์ละ 1,400 บาทนะครับ เหลืออยู่เพียงแค่ 3 องค์เท่านั้นนะครับ วันนั้นมีประมาณ 5-6 องค์นะครับ ก็มีพี่ๆมาปิดไปนะครับ หลายองค์แล้วนะครับนี่ นำมาแบ่งปันองค์ละ 1,400 บาทนะครับ ส่วน เนื้อผง มวลสารวัดท่าสะแบงนะครับนี่องค์ล่ำๆใหญ่ ๆ แบบนี้ ด้านหลังนี่เป็นเม็ดยาทองแดงเถื่อนนะครับ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันเอาราคา เอา800ถ้วนนะครับ ผมนี่800ถ้วนนะครับ เอา750นะครับ แจ้งราคาผิด750 บาทนะครับ ผมสำหรับ เนื้อ ผงวัดท่าสะแบงนะครับเนื้อผงวัดท่าสะแบงเนี่ยเป็นเนื้อรวมมวลสารของพระอาจารย์นะครับ ที่ท่าน นำมวลสาร ของท่านเองเลยนะครับ มารวบรวมแล้วก็สร้างเป็นวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์นั่นเองนะครับผม รายการถัดไปนะครับ เป็นพญาเต่าเรือนหลัง พระสังกัจจาย นะครับนี่ เนื้อชุบเงิน เนื้อชุบเงินลงยาลงยาแดงลงยาจีวร นะครับ ของหลวงปู่เจกตปุญโญนะครับนี่หลวงปู่วัดป่านั่นเอง วัดป่าวิเวกธรรม นะครับมาในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้นะครับ เอาราคาเอา650 บาทนะครับสำหรับหลวงปู่เจ นะครับ ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่แนะนำให้ไปไหว้สักการะท่านบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านก็อาพาธนะครับ ไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลเหมือนแต่ก่อนนะครับนี่ เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่รูปหนึ่งที่เก่งมากนะครับนี่ สำหรับวันนี้ผมโอชนะจนก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆนำมาแบ่งปันบ้างนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจรุ่นอื่นนะครับ อย่าง เหรียญเจริญพรนะครับ เจริญพร หลวงปู่เวิน คุณเนสโกนี่วัดบุรพาโคกเครือนะครับ เหลืออยู่หนึ่งองค์เอา700 บาทแล้วกัน นะครับ700 บาทเลข3หลักสวยๆเลยนี่เศรษฐีรวยเหลือล้นนะครับ เจริญพร นี่เจริญพรบน นะครับ หรือสนใจรุ่นไหนนะครับ อย่างเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่หนู สุวรรณโนก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่นี่มีมาแบ่งปันอยู่นะครับ แต่ ที่อยู่ในฐานนี่หมดเลยยังเหลืออยู่ในกล่องที่ผมเก็บไว้นะครับ ผมยังเหลืออยู่ในลังอยู่ ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะครับสำหรับวันนี้ผมโอชนะจนก็ขอลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ